www.clip.กะฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
เอาละครับแม่ ขยับมาดู เอ้ย นี่แม่ วันนี้ มันยังไงกันเอ๊ะไอ้ไหนี่มันมีอะไรข้างในไหหรือเปล่า มันเป็นสูตรติดทุกคนเอ๊ะ ใช่หรือเปล่านี่ เราต้องดูซะหน่อย แต่กำลังชมครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิมมาเป็นคณะที่8เอ้ยมันยังเอ้ยแบบเปิดแหวกแหวก ลิงลมลิงลม
มาทำอะไร
เอา เฮ้ยมันยังไง เอา โดน ตัวอะไรตัวคนเอาเผลอแป๊บเดียว แม่มันเผลอแป๊บเดียวโดนซะละเอ้ย เอาลากขาเฮ้ยเอาขาไปขาติดละเอามันขยับไม่ได้ทำยังไง
ดูไอ้เตี้ยดูไอ้เตี้ย
เอาติ๊กตอกติ๊กตอกมันขยับไม่ได้เอา ไอ้ไหมันก็แค่นั้นขาใหญ่ลงไปแล้วขึ้นยังไง เอาความพิเรนเอาเผลอแป๊บเดียว พูดไปแหม่เป็นพะลวกไอ้เงินทองไหลมาเอาขยับไปเลย บัดยังไงออกไม่ออกดูแล้วเอา กับกิริยาของนักดานสิงโต มันยังไงโด พูดไปแหม่เป็นพะลวงนะเงินทองไหลตลอดนะ เอา ขอบคุณครับวันนี้ผู้ใหญ่ใจดียังอยู่กับพวกเราครับพระเดชคุณท่านพระครูธีรธรรมนันท์นะประดับเกียรติเป็นประธานชมการแสดงและ ทางด้านทีมงาน นะครับกระชับทองครับโดยพี่วินวัฒน์อรุณพี่โตครับอรุณนะและ นี่นะครับ ทางด้านพันตำรวจโทนะครับ รจนาถนะครับพี่ไม้นะครับ มากับทีมงานทุกที ขอบพระคุณครับเอาหลุดออกมาแล้วเนี่ยดูเซ่ไปไอใส่หัวได้เปล่า เอามึงใส่ขา ขามึงกับขาสิงโตคนละเรื่องเอาดู <laughs> เอาหลุดออกมาแล้วขอบคุณท่านดร.ทวีชัยจริยะยังรองว่าราชการในงานคุณ วัดบางแวกได้ดีตลอดมาโอ้พูดทีไรเงินทองไหลมาเทมา ขอบพระคุณ เด็กเล็กไม่ครับใหญ่ๆเฮียสมศักดิ์คุณเอฟเจเนอริกมาวันนี้ นี่ครับ หรือจะเป็นทางด้านนี่คุณพระโอดเจ้าโอดใหญ่ๆอ้าวห่วงซะละขอบคุณพี่ไผ่ลูกหลวงพ่อแพร โอ้ย อยากมาแบบนี้ ยังไงกัน อ้าวโอ้โหเตี้ย เตี้ยเอา เตี้ยเอา สิงโตเริ่มกิน เอา โอ้โหนี่ครับ ไปเอา ไหลเล่ากันเอง ขอบคุณทุกกำลังใจครับมอบให้ นี่ครับ ศิษย์เจ้าแม่กวงอิม ขอเสียงหน่อยกวงอิมเว้ยเฮ้ย ครับอยู่กันทุกคืนต่อมาครับสิงโตครับยิ่งใหญ่ครับ มาจากไหนพัตเตอร์ใจเย็นๆโอ้โห นี่นะครับแม่ความยิ่งใหญ่วันนี้ โอ้โหสวยงามมาก นี่นะครับ เป็นไฟครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน .com